น้องฟูฟูครับ โอ้โห โอ้โหมันที่พาย โอ้ สุดยอด ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ชอบขับรถแอนเดโรนะ แนะนำเส้นทางนี้ ขับขึ้นไปดอยลูกตอง เหนือน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เมตรนะ แล้วบรรยากาศตรงนั้นบอกตรงว่า สุดยอดมาก บรรยากาศข้างบนดอย เดี๋ยวได้ข่าวว่า พี่อันเน่ จะมา ถ่ายทำคลิปกับเรา ขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเลยเราไปดูทะเลหมอก เราไปดูถ้ำผีแมน แล้ว เราไป สัมผัสบรรยากาศ ที่มันมีทะเลหมอกแบบ เต็มสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ โอเค ท่านผู้ชม
ด้วงสาคูครับ
เอาสกาย
สาคูตัวใหญ่โอ้ จับได้ไหมเนี่ยโอ
ไป้แล้วไปแล้ว
ฉลาดมาก
ด้วงสาคู
ไป
ตัวใหญ่ครับ อ่ะสกาย วันนี้ ว่าไง
เหนื่อย
เหนื่อย
เมื่อกี้เอารถขึ้นมาคันหนึ่ง
มากัน
น้องบอกว่าน็อก ที่แท้ไม่ใช่ครับน้ำมันหมด <laughs> จบเลยเดี๋ยวจะเอากลับยังไงก็ไม่รู้แล้วตอนกลับมานะครับ
เออ
รอชมครับทุกคน รอชมวันนี้ผมจะขึ้นไป
โอ้
บนดอย ไปดูตะภาพน้ำป่านะครับ ว่าอยู่กันยังไงขึ้นมาวางไข่กันยังไงนะครับ
อ่าฮะ
ว่าวันนี้พวกผมจะโชคดีไหม ว่าจะเจอ
จะเจอไหมมันจะขึ้นไหมเนาะ
อืมจะขึ้นไหมจะเจอขึ้นมาวางไข่ไหมครับ
อ่าเห็นบอกว่าขึ้นเยอะ
เดี๋ยวถ้าเจอรอยยังไงก็ถ่ายให้ทุกคนดู เราไม่ตามล่านะครับเราแค่ไปดูว่าเขาขึ้นมาสูงขนาดไหน
อืม
ถึงถึงจะขึ้นมาถึงสุดๆดอยเลยนะครับที่ตันเลยที่ไปไม่ได้
ตอนนี้
เราจะวางไข่เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่เหนือ เหนือน้ำทะเลประมาณเก้าร้อยกว่าเมตรเนาะ
เก้าร้อยกว่าเมตรถ้าขึ้นไปอีกก็ประมาณพันกว่าละ
อือฮึ ใช่ถ้าขับรถออนเดโรถ้าขับรถวิบากมานี่แบบโอ้โหมันมากท่านผู้ชมโอเคติดตามชมครับไป
It's been a while and my fingers are soft, and my playing's a little bit rough, but I thought you would wanna know that I'm still here. I didn't know if anything would come out. It's been months since I opened my mouth to tell you that after it all, I'm still here.
So will you take me as I am, even if I can't be the one you wanted? Don't you ask me if I can write another end like the one you wanted.
ผู้ชมเจอผักกาดดอยครับ
I know a lot has changed, but I'm still here.
เยอะมากเยอะมาก อ๋อนี่ฮะอันนี้ใช่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกินกัน เออ
It's been a while and I've grown up a lot.
จะไม่ต้องกินหรือว่าเราไปผัดกินดี เนาะ เดี๋ยวเราเก็บเลย
Got a kid and a pretty good job.
อื ม
But I guess all I wanted to say
อื อ เยอะมากท่านผู้ชม
is I'm still here.
ผู้ชมโชคดีมากได้ผัก ผักกาดดอยนะ ไม่ทราบว่าทางบ้านเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าทราบถ้าทางบ้านมีเรียกว่าอะไรคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปผัดกินนะ เป็นอาหารกลางวันของวันนี้เลย ไปต่อเลย ไป สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงแหล่งที่ตะภาพน้ำชอบขึ้นมาอยู่มาพักแล้วก็มาวางไข่นะ เป็นน้ำป่า เป็นน้ำป่าไหลลงไปแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างสุดจะเป็นแม่น้ำนะครับ ข้างล่างสุดจะเป็นแม่น้ำก็เวลาน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก ตะภาพน้ำก็จะขึ้นตามน้ำนะ ขึ้นตามร่องน้ำป่าขึ้นมาแบบนี้ แล้วมาวางไข่น้ำป่าแบบนี้นะครับ วิธีซึ่งวิธีดูเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อต้องใช้ความรู้นิดนึงนะครับ มันเราต้องดูรอยขูดแล้วก็ก็ตามกองทรายแบบนี้ ตามกองทรายแบบนี้นะครับ กองทรายแบบนี้แล้วก็กองทรายในน้ำแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ใช้ไม้แทงเอานะครับ ใช้มีดก็ได้ใช้ไม้ก็ได้นะครับ ซึ่งคนที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าที่ไหนมีหรือที่ไหนไม่มีนะ คือเราสามารถดูรอยรอยขูดได้ แต่โดยทั่วไปแล้วก็คืออย่างพวกผมคือกำลังฝึกอยู่ เดี๋ยวต้องรอซากายมาซากายค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ ว่ามีตะภาพหรือว่าไม่มีตะภาพนะครับ ถ้ามันมีตะภาพเนี่ยเรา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 แค่ดูทรายก็รู้นะครับ พอเราดูทรายเสร็จปุ๊บเราเราทิ่มเอา เราแค่ทิ่มเอาอย่างเงี้ยนะฮะ เราใช้มีดทิ่มเอา หรือว่าใช้ไม้แหลมๆทิ่มเอาก็ได้ เราสามารถดูออกได้ว่า มันมีหรือไม่มีนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมนะครับว่าวันนี้เราจะ ภารกิจของเราเราจะสำเร็จไหมว่า มาดูแหล่ง แหล่ง เราจะหาเจอตะภาพน้ำไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราสากายลงมา ผมต้อง ก่อไฟก่อนละ ต้องก่อไฟก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้เราก่อไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเผามันเสร็จปุ๊บ แล้วเราจะไปหาตะภาพด้วยกันนะ โอ้ย โอ้ลื่นมาก ลื่นมากท่านผู้ชม ว้าว ร้อนไหม ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปให้สุดก่อน ลงไปถึงข้างล่างสุดเลย แล้วเราค่อย เอ่อหาขึ้นมานะ ลองลองติดตามดูว่าจะมีไหมตะภาพเนาะช่วงนี้ผมว่าโอกาสที่จะได้สูงมาก ครับผม
กินน้ำไม่ไผ่ครับ
โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราลงมาถึงจุดที่ต่ำสุดแล้ว แล้วก็ ชิวมาก
ยังไม่ถึงวันไหว้พระจันทร์เลยนะ
<laughs> กินขนมก่อน
อันนี้คือขนมวันไหว้พระจันทร์นะครับ
เดี๋ยว โอ้โห
ของจีนยูนาน
ใช่
เตรียมมาครับ
อืม
อร่อย ไส้ถั่วครับลงมาได้ก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วเนาะ
ลงมาเราลงมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าตอนนี้เอาอะไรลงท้องก่อน วันนี้มากันสามคน เสื้อพี่ อันเน่เท่ไหม
เนี่ยพี่อันนี้ดูครับโอ้โหเท่จริง
อันนี้เอาตัว
ๆบอกว่า
ขอบคุณพี่เสื้อขอบคุณพี่เสื้อพี่อันเน่นะครับขอบคุณมากจริงๆ
อร่อยมาก
อืม
ไส้ถั่วถั่ว
ถั่วดำ
ถั่วดำ
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็ หาเริ่มหากันแล้วเนาะ
เดี๋ยวกินเสร็จก็หาขึ้นไปครับทุกคน
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา จะเริ่ม เริ่มหาตะภาพแล้วนะฮะ ว่าวันนี้ <laughs> ดูซิว่าวันนี้จะหาได้ไหมแต่ผมว่าเมื่อกี้เท่าที่เดินลงมาแล้วมีรอย
นี่
เจอรอยมัน
อันนี้ไม่ใช่ผมทำนะทุกคนดูออกนะ เดี๋ยวเริ่มหาขึ้นไป
ตะภาพมันก็จะอยู่ นี่ฮะ ตามทรายพวกนี้แหละ
ถ้าเป็นตะภาพน้ำเราทิ่มโดนนะครับมันจะไม่ขยับเลยนะทุกคนจะออกลื่นๆหน่อยนะครับอันนั้นเลยใช่นะครับ
อ๋อไม่ใช่แข็งๆเหรอ
ไม่ใช่แค่ บางตัวมันอยู่ไม่ลึกนะ
แต่ถ้าเราจิ้มโดนคือมันไม่ขยับเหรอ
ไม่ขยับ มันจะลื่นๆหน่อยนะ เนี่ย
แล้วมันอยู่ลึกไหมครับ
ก็ดูครับบางที่ถ้าไซส์เล็กค่อนข้างจะเล็กหน่อยมันจะอยู่ลึกครับถ้าเป็นน้ำแบบ ใหญ่ๆหน่อยแบบเนี้ยมันอยู่แค่ข้างบนนิดหน่อยครับ อ๋อนี่นี่นี่
นี่ อ๋อ
สองฝั่งเห็นไหม เอออันนี้
ถ้ามันขึ้นมาจากไหน
นี่ อันนี้นะ น่าจะมันเล่นที่นี่เมื่อคืนตอน
เจอไหม
ไม่เจอนะ
นี่รอยเมื่อคืนเหรอ
ไม่เจอนะ เมื่อกี้ผมทิ่มแล้วนะ
ไม่น่าจะอยู่ แต่มีรอยครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมีรอย เดี๋ยวลองขึ้นดูเอาไป
รอยตะภาพคือ มันจะเป็นขูดสองเส้นนะ นี่รอยเมื่อคืนละ
ตาแล้วก็มือ
ไม่ใช่มั้ง
ลองดูลองดู
นี่นี่นี่ไม่ใช่นี่นี่
นะ
เออนี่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  เหมือนครับทุกคน แต่ไม่รู้ใช่ไหมนะใช่ไหม
เออ
นะ
ลุกนะ
นี่ต้น ไม่เหมือนนะ ตรงไหน นี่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  อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้ก็เหมือน
เดี๋ยวตรงนี้
เออ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs>
ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้ เหมือนมาก
เหมือนเหรอโอ้
ไม่กล้าเอามือล้วง ไม่กล้าเอามือล้วงครับเหมือนนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่นะเดี๋ยวผมเอาชัวร์ๆก่อนนะครับทุกคน เหมือนมากเลย เหมือน
อืม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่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 
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ครับนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ
โอ้ ท่านผู้ชม
นี่ไปไหนอุ้ย
เอ้ย เฮ้ย
อุ้ยหาย
ท่านผู้ชมต้องระวังนะครับมันกัดนะฮะ
โอ้ ย
รู้สึกว่ามาตรงนี้ละมาตรงนี้ละ
ไม่รู้นะหาหาหา โดนมือ
no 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 no
นี่อยู่นี่อยู่นี่มามามา
นี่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 
มา
ไหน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 
เนี่ยมาที่ขาผมแล้วมาที่ขานี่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 ครับนี่ครับนี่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 
นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้
เห็นไหม
โอเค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 มันมุดอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กล้าจับ
เดี๋ยว
เราต้องระวังครับถ้าเราจับลงไป
นี่ตรงนี้
ถ้าคือหัวอยู่ที่มือเราพอดีมือหายนะทุกคน
นี่
นี่นี่อันนี้เอ้ย
โอเค
ลงเลย
จับหางจับหาง
นี่
โอเค
นี่ครับ
ตัวเล็กนะ
ตัวเล็กมากเลย อันนี้คือตัวเมียตัวผู้เนี่ย ตัวเมียน่าจะขึ้นมาวางไข่ครับ ตัวเมีย นี่ครับ นี่
ตัวเมียตัวผู้ดูยังไง
น่าจะตัวเมียนะ ตัวเมียผมเห็นเขาดูกันดูที่นี่ครับถ้ากลมๆถ้ามีกลมๆหน่อยจะเป็นตัวผู้ครับเห็นไหมสังเกตไหม
อ่า
เราไม่เจอตัวผู้ถ้าเจอตัวผู้จะถ่ายให้ดูครับ
โอเค ตะพาบดอยจะไม่ตัวตัวจะไม่ใหญ่นะ
ตัวจะไม่ใหญ่
อืม
นะครับรอยเล็บนะครับเหมือนที่เมื่อกี้ผมบอกครับ
เออ
ถ้าไปก็คือ
ตัวไม่ใหญ่
ไปแบบข้างๆนี่ ครับเดี๋ยวผู้ผมปล่อยแล้วตามหาต่อนะครับ
โอเค
ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยที่น้ำใสให้ทุกคนดูกันนะ
เข้าแล้ว ไป
ไป
ไปไปข้างบน
น้ำใสนี่ครับมามานี่
เออ อ่า
นี่
ขึ้นมา ขึ้นมาประมาณชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ผมจะปล่อยไปนะครับ นี่
อ๋อตัวเล็ก
อันนี้คือ สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับถ้าเราเจอเราก็ถ่ายถ่ายรูป ปล่อยไปนะครับไม่ต้องเอาไปทำล่านะครับ
ห้ามล่าห้ามล่า
มา เดี๋ยวเราดูมันไปยังไง ไป นี่ครับ <laughs> อย่าเห็นตอนมันมุดเข้าไปในทรายอ่ะ
ไปดิ
ไปไป
มันตกใจอยู่นะฮะ
ไปพี่ปอ นี่ไปละไปแล้วไปแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
หัวโคตรยาว
头死了。
ไปดิ
โอ้ย
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ หาที่มุดอยู่ หาที่มุดอยู่มุดแล้วครับ นี่ มันมุดอยู่เอาไม่มุด นี่ครับนี่ครับไปแล้วไปแล้วนี่ น้ำขุ่นนี้แสดงว่ากำลังมุดอยู่ครับ
ที่มุนไม่เจอ
เฮ้ย เจอไหม นี่
กำลังมุดอยู่
น่าจะเจอก้อนหิน นี่ไปละไปละ
มันเจอก้อนหินมันมุดไม่ได้
เจอก้อนหิน เนี่ยปล่อยนี่ปล่อยนี่ข้างบนข้างบน
อืม
ปล่อยที่ข้างบนนะอืมตรงนี้
อ่ะตรงนี้อ่ะมุดเลยมุดเลย
มุดเลย มุดเข้าไป
อ่ะเจอที่มุดละว้าว
อืม ไปไหม
มันน่าจะกลัว
อืม เดี๋ยวขึ้นมาหายใจ เพราะน้ำอยู่ในน้ำนานเกินไปไม่ได้นะครับ
ตะพาบน้ำถือว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเวลาวางไข่ต้องขึ้นวางบนทราย
บนทราย
บนบกนะครับ
วันวางเสร็จแล้วก็ลงไปเลยครับ
ใช่เป็นสัตว์ที่
นี่ไปละไปละ ทรายมีไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
อืม
ครับขึ้นมาหายใจอีกแล้ว
ต้องหายใจละ
อือฮึไปแล้วครับ ไปแล้วไปไหนละ อืม มุดเข้าไปแล้วครับ นี่นี่ <laughs> อือหือ กว่าจะหาตัวเจอ อืมมุดเข้าไป โอเค เรียบร้อย
โอเคไป
ไปครับเดี๋ยวผม หาขึ้นไปต่อ
เข้าไปแล้วท่านผู้ชม
เข้าไปแล้วครับ <laughs> ไป เดี๋ยวหาขึ้นไปต่อจะเจออีกไหมนะครับ
เฮ้ย นะ มีหนอนไหม ใช้ยาใช้ยาซากายนี่ซากายฟันไผ่ไหมเหรอ ซากายทำอะไรเปล่าวะเขาบอก
อย่างนี้เขาไม่เรียกทำอะไรป่า
จริงๆท่านผู้ชมครับ ตัดไผ่ไผ่คือแบบมันเยอะมากท่านผู้ชม
คือทำ
ไผ่ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าทำลายป่านะครับเพราะมันไม่ใช่ต้นไม้ แล้วปีปีหนึ่งเนี่ย ไผ่มันจะขึ้นเยอะมาก ถ้าตัดพวกต้นไม้เนี่ยสิครับนั่นแหละ ทำลายป่า
เหนื่อยครับ ทุกคนดูครับทุกคน เขาสูงแบบนี้นะ ตัดภาพขึ้นมายังไงผมก็ไม่รู้อะงงมาก <laughs> ไม่อยากคิดครับ สูงแบบนี้ยังขึ้นได้ครับแต่ภาพน้ำ สุดยอด เหนื่อยครับขนาดคนขึ้นแค่นี้ยังเหนื่อยครับ ไปไปต่อ เอ้ย
ตรงนี้ไง เมื่อกี้เราลงตรงนี้ ตรงนี้ก็ลงได้
ขึ้นทางนี้น่าจะได้ ก้อนหินลื่นมาก อะไรได้วะ
ร้อน <laughs> เนี่ยพอ
สุดยอดครับ
สักไงเราปิดคลิปตรงนี้เลยเนาะ
โอเค
สรุปวันนี้เราได้ตะภาพ เราเจอตะภาพไปกี่ตัว
ตัวเดียว
หนึ่งตัวครับ
ตัวเดียวเนาะ
เราเจอเราปล่อยไปแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ขึ้นมาข้างบนมาทำกับข้าวกิน อร่อยมาก แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับสกาย
อืม
โอเคนะครับ
โอเคแล้วทริปต่อไปก็ มี
วิวสวยกว่านี้
ทริปต่อไปเราจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย
สกาย
สาไก
บ๊ายบาย